ครับเดี๋ยวตายนะ ตายไม่รับประกันนะฮะ
โอเค
ออกไปหมดละของคนที่สามละ
ไม่โดนครับไม่โดนครับ อ่ามีคนโยนมาก่อนนะครับ แล้วก็ต้องรอคนเฟี้ยงอันที่สองครับ ปุ๊บไม่โดนครับ นี่กดกดกดแล้วกดแล้วนี่กดแล้วไม่ได้เดี๋ยวดูโดนเราก็ถ่ายเฟี้ยงปุ๊บ
โอ้ย
เฮ้ยโดนไหมไม่โดนเอออ่า
เดี๋ยวโดนครับ โอ้ย อันนี้
เออลูกหมุนแล้วครับ ฮะแล้วใครโยนต่อครับคนนี้ครับปั๊บโอ้ยโดนด้วย
ฮะไอ้ม่วงมันกูเหรอไอ้ม่วงกูกูคุยแรง เฮ้ยเต๋ออยากตายเหรอ
โอ้โห อ่าฮะอาหมุนแล้วแล้วใครเฟี้ยงต่อ
กูไม่ กลัวไม่โดน
ฟับ
แม่ลงหลัง
ไม่ทัน
ไม่ต้องไปปล่อยใกล้ แล้วมันก็ไปปล่อยไกลนะ ไอ้เตี้ยโดน เออ